หลายคนคงประสบปัญหาการนอนไม่หลับหรือนอนไม่พอ จริงๆแล้วการนอนให้พอเป็นสิ่งสำคัญ โดยเด็กทารกต้องนอนวันละ 16 ชั่วโมง วัยรุ่นต้องนอนวันละ 9 ชั่วโมง ส่วนผู้ใหญ่ต้องนอนวันละ 7-8 ชั่วโมง ส่วนผู้สูงอายุจะต้องการเวลานอนลดลงหรือ 6-8 ชั่วโมง แต่สำหรับบางคนการนอนแค่ 5 ชั่วโมงก็รู้สึกว่าเพียงพอ การนอนไม่หลับสามารถแบ่งออกเป็นการนอนไม่หลับเป็นบางครั้ง และการนอนไม่หลับแบบเรื้อรัง โดยการนอนไม่หลับเป็นบางครั้ง มีสาเหตุได้หลายอย่างเช่น มีเรื่องให้เครียด อารมณ์ไม่ดี ตื่นเต้นหรือคิดมากก่อนนอน รวมถึงมีโรคทางจิตเวชเช่น ซึมเศร้า ไบโพล่า ที่มีผลกับอารมณ์ และสภาพแวดล้อมอย่างแสง เสียง หรืออากาศที่ไม่เหมาะสมกับการนอน ส่วนการนอนไม่หลับแบบเรื้อรัง มีสาเหตุคล้ายกับการนอนไม่หลับเป็นบางครั้ง แต่เป็นหนักมากจนเป็นเวลามากกว่า 1 เดือน จนส่งผลกระทบต่อจิตใจ กลายเป็นคนที่กลัวการนอน ไม่อยากให้ถึงเวลานอน พอจะนอนก็มีความกังวลว่าจะนอนไม่หลับ พยายามทำทุกอย่างให้หลับให้ได้ แต่ความกังวลนี้จะทำให้ยิ่งนอนไม่หลับเข้าไปอีก การนอนไม่หลับนั้นส่งผลอย่างเห็นได้ชัดกับเรื่องสุขภาพ ร่างกายจะอ่อนแอลง เจ็บป่วยได้ง่าย อารมณ์ก็จะแปรปรวนได้ง่าย จะหงุดหงิดง่ายกว่าเดิม แถมยังมีผลต่อเรื่องของสมอง มีอาการปวดหัว เฉื่อยชา คิดอะไรไม่ค่อยออก เรียนรู้และตัดสินใจได้ไม่ค่อยดีเท่าเดิม ไม่มีสมาธิ จนอาจจะพูดจาไม่รู้เรื่อง ที่สำคัญการนอนดึกยังอาจทำให้อ้วนได้ด้วยนะ นอกจากผลกระทบโดยตรงแล้ว การที่ร่างกายทำงานได้ไม่เต็มที่ยังส่งผลอาจให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นการขับรถตอนง่วง ซึ่งช่วงที่นอนน้อย คนเราจะตัดสินใจอะไรได้ช้าลง ในระยะยาว การนอนน้อยจะทำให้ขี้หลงขี้ลืมได้ง่ายขึ้น รวมไปถึงมีอายุที่สั้นลงเลยทีเดียว รู้อย่างนี้แล้ว เราลองหันกลับมาดูแลเรื่องการนอนให้ดีกันเถอะ เรามีวิธีการนอนง่ายๆที่ปรับการนอนให้ดีขึ้น เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นตามไปด้วย 1. เข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลาเพื่อให้ร่างกายชินกับเวลานอน เมื่อถึงเวลานอนก็จะหลับได้ง่าย 2. พยายามลดการดื่มชากาแฟหลังเที่ยง เพราะคาเฟอีนจะทำให้นอนไม่หลับ 3. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หรือทำกิจกรรมที่ต้องใช้แรงระหว่างวัน เพราะการออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายเหนื่อย เมื่อถึงเวลานอนก็จะนอนหลับได้ง่าย แต่ต้องระวังไม่ออกกำลังกายในช่วงก่อนนอนนะ 4. ปรับบรรยากาศในห้องนอนให้เหมาะสมกับการนอน มืดสนิท เงียบสนิท 5. หาอะไรที่ผ่อนคลายตัวเองก่อนเข้านอน พยายามหลีกเลี่ยงอะไรที่ตื่นเต้น น่ากลัว หรือกระตุ้นเรามากๆอย่างการดูทีวี หรือเล่นโทรศัพท์ก่อนนอน แต่ลองเปลี่ยนเป็นการอ่านหนังสือเบาๆ หรือฟังเพลงชิลๆแทน 6. พยายามไม่นอนกลางวันหลังบ่าย 3 7. วางทุกอย่างที่ทำให้เครียด พยายามไม่คิดอะไรเลยก่อนนอน ถ้าวางไม่ได้ก็พยายามเปลี่ยนไปคิดเรื่องอื่นที่ทำให้ผ่อนคลายแทน เช่นนึกถึงบรรยากาศทะเล บรรยากาศของยอดเขา 8. ถ้านอนเฉยๆสัก 20 นาทีแล้วยังนอนไม่หลับ อย่ามัวแต่นอนกลิ้งไปมา ให้ลุกขึ้นไปทำอย่างอื่นเบาๆสักพัก จนง่วงแล้วค่อยกลับมาลงนอนใหม่ หากเพื่อนๆเคยประสบปัญหาการนอนไม่หลับเหมือนกัน เพื่อนๆมีวิธีแก้อย่างไรให้กลับมาหลับได้อีกครั้ง หากมีวิธีดีๆ อย่าเก็บไว้คนเดียว มาร่วมแบ่งปันไอเดียกับเรา เพื่อเราจะได้นำวิธีเจ๋งๆ มาทำเป็นวิดีโอแนะนำเพื่อนๆที่มีปัญหานี้ให้กลับมานอนหลับอย่างไร้ปัญหาอีกครั้ง